สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับการทำนาแบบดั้งเดิม นาดำนะครับนั่นแหละนาดำเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวนั่นแหละ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอย่างข้าวเหนียวกอข้าวหก
ใช่
กอข้าวหกนาดำนี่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 คือแบบดั้งเดิมนะครับ นี่แบบดั้งเดิมไม่มีให้เห็นแล้วนะแถวย่านนี้ครับ นาที่พ่อทำก็ เป็นนาหยอดหมดแล้ว
ดำแบบโบราณพร้อมแล้ว
นี่แบบโบราณเลยครับ นี่แหละเขาเอิ้นปวดแอว <laughs> เนี่ยแนวแนวแนวปวดแอว <laughs> ทั้งก้มทั้งเงยนานาดำเนี่ยนะครับนี่แหละครับ นี่ชาวนาของแท้เลยครับ แล้วก็เราที่คาดกันบ่
แมน
ตรงนี้เขาเอาก้าออกนะครับ เขาต้องหว่านก้าก่อนถอนก้า เอาออกแล้วก็ไถ
ไปเอาตานั้น
โอ้ตาหน้าไงยังอยู่
แมน
โอ้หน้าลายเลยเนี่ย
เจ็ดสิบแล้ว ได้แล้วรายวันก็เที่ยงแล้ว
ได้อยู่มั่งได้แค่นี้แหละให้หู้แล้วว่า เขาทำนากันยังไง <laughs> ไล่วันมือจากบาทไหนเนี่ย
สามร้อย
วันหนึ่งสามร้อยนะครับ แล้วต้องเลี้ยงกับข้าวอีก สามร้อย เนี่ยนะครับคือว่า ปัญหาใหญ่ คือเราจะใช้นาดำแบบแบบที่รถเขียวของสยามคูโบต้าก็มันต้องไปเพาะกล้าอีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นนาดำตัวนั้น ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งใช้แต่ว่าผมไปไม่ทันจังหวะเขาพอดีนะครับ ก็คือเจ้าที่ใช้รถเกี่ยวที่เป็นรถเกี่ยวเดินตามนะครับที่ประกอบกับรถเกี่ยวเราตั้งแต่นั้นนะ ดังนั้นเขาทำ เขาทำนา ทำนาเขาเรียกนาดำแต่ว่าใช้ดำรถดำของสยามคูโบต้าตัวเล็กนะครับสีเขียว แต่อันนี้เป็นดั้งเดิมนะครับใช้คนล้วนๆนะครับ ทำเองนะครับลดแรงงานปัญหาใหญ่มันก็คือปัญหาแรงงานนี่แหละ ข้าวเหนียวกอขหกนะครับ เนี่ยทั้งทุ่งนะครับเหลืออยู่เจ้าเดียวมั้งครับ หน้าหน้าดำนี่มันได้เยอะ เพราะว่ามันไม่ได้ที เนี่ยนะครับเขาจะถอนเขาเป็นโลกาโลกา โอ้คือสู่แท้เนาะพระเอกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดไปให้ได้ดูพระเอกประจำช่องนะครับ ก็คือพ่อตาแม่ยายน้องชายผมนี่แหละนะ ชิด กับยังก็ ลืม ลูกไส้ไปใส่เบิด
โอ้ยไปกรุงเทพแล้ว
อืม
พักหนึ่งก็อยู่น้ำเมียอันพุ่นน่ะ น้องไห้พุ่น
ครับ ยืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมของข้าวนะครับ กลิ่นหอมต้นกล้า ต่อไปก็จะเป็นมันเขียวไงได้ใส่เบ็ดได้ด้วยนั่นแหละเนาะ
ใช่
เดี๋ยวก็จะเป็นฤดูการล่าปลาออกล่าแล้วปลาช่อนปลาช่อนนาตัวเท่าแขนเนี่ยนะครับ แถบเนี้ยน้ำเดี๋ยวตึงน้ำขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกแถบนี้ก็จะเป็น อาณาจักรสำหรับการล่าปลา นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปดู นะครับ การ ไถนานะครับ แบบดั้งเดิมนะครับ